ละครสั้น FC เรื่องลักหลอก,ลอกตอนที่ห้าหลังจากที่กระตุนเธอเห็นภาพทุกอย่างเธอตัดสินใจบอกเลิกกับไม้ทันทีไม่นะกระตุนผมไม่เลิกกับคุณเราครบกันมาตั้งหลายปีคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะแต่คนที่คุณไปนอนด้วยคือเพื่อนของฉัน เพื่อนสนิทของฉันฉันรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเลิกกันด้วยดีเถอะคะ่ะฉันขอตัวนะคะกาตุนเราสองคนกำลังจะแต่งงานกันนะเลิกได้ยังไงขอร้องให้อภัยผมสักครั้งเถอะกาตุนได้ปปรดขอโทษนะคะฉันคงทำไม่ได้หรอกคะ่ะเพราะว่าฉันรักคุณแล้วนั่นก็เพื่อนฉัน ทำไมเรื่องราวถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะกาตุนผมขอโทษผมไม่น่าทำแบบนี้เลยว่ายัางไงคะกาตุนไม่แต่งกับคุณแต่คุณจะต้องรับผิดชอบฉันนะเพราะฉะนั้นคุณต้องแต่งงานกับฉันเข้าใจไหมคะไหมไปเถอะค่ะนั่นคุณจะไปไหนนะ่ะฉันบอกให้คุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะไหมคุณต้องแต่งงานกับฉัน ผมไม่แต่งถ้าคุณอยากแต่งก็ตงแต่งเองเลยผมไปละ่ะฉันไม่มีวันยอมแพ้เธอแน่แตัตุนในเมื่ออยากจะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ได้เลยไหมคุณบังคับฉันเองนะไม่ฉันบอกให้รอด้วยไงคะคุณจะไม่รับผิดชอบหรอคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายใช่ไหมคุณต้องรับผิดชอบ หลังจากวันนั้นไม้ก็ไม่ได้คุยกับโดนัทอีกเลยทำให้เธอโมโหมากเธอจึงตัดสินใจนัดกระตุนออกมาในเมื่อฉันไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังจะได้เลยฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนสนิทนะเนี่ยฮดีละ่ะนัดเธอออกมาให้มันจบเรื่องไปเลยดีกว่ามาแล้วล่ะจ้าการะตุนฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออยู่พอดีเลย มาหนี้สิมีเรื่องอะไรหรอทำไมต้องทำน้ำเสียงเย็นชาขนาดนั้นด้วยล่ะกระตูนฉันขอโทษนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นฉันไม่ได้ตั้งใจวันนั้นฉันเมาแต่ว่าฉันมีเรื่องจะบอกเราหยุดเรื่องนี้ก่อนเถอะนะพอดีว่าบ้านฉันกำลังจะล้มละลายนะเราหยุดเรื่องนี้ก่อนนะจริงเหรอ แล้วเธอจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะขอบใจมากเลยนะกระตูนที่เธอเอ่ยปากพูดว่าจะช่วยพอดีว่าโรงแรมเนี้ยพ่อของฉันสร้างแต่สร้างไม่เสร็จเพราะว่าเงินหมดนะ่ะฉันก็เลยอยากจะให้เธอช่วยประกาศขายให้หน่อยถ้าขายได้ฉันจะให้เธอ5%เปอร์ซ็นเลยนะและมีอีกหลายโครงการที่กำลังจะปิดตัวลงทายังไง เธอช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะดูสิโรงแรมเนี้ยใกล้จะเสร็จแล้วละ่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าไม่มีเงินสร้างต่อนะจ๊ะดูสิจ๊ะโอ้โหปูนแยกเลยไปแค่ให้ช่วยขายก็ไม่เห็นต้องพามาเลยนี่เอาแค่รูปมาก็พอไม่ได้สิจ๊ะมันต้องเห็นทำเลจริงเธอจะได้เอาไปพูด อย่างถูกต้องไงจ๊ะเฮ้ยฝนทําท่าจะตกแล้วถ้ายัางไงเรารีบกลับกันดีกว่านะไปเถอะอ้าวเพิ่งมาเองนะกลับแล้วเหรอไหนบอกจะอยู่ดูทําเลไงเออช่างมันเถอะอุ๊ยลืมไปเลยครั้งที่แล้วฉันมาฉันทําแหวนเพชรตกนะเธอไปช่วยฉันหาหน่อยสิราคาต้องเป็นล้านเลยนะฉันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เธอช่วยฉันหน่อยนะครั้งที่แล้วเนี่ยฉันเอากุญแจมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วฉันก็หาของแถวนี้แหละมันก็หายไปเลยเธอช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะเนี่ยในเนี้ยถ้าเธอหาได้ฉันยกให้เธอเลยเอาไปเลยนะหาหน่อยไปซี่ตรงนู้นนะ่ะไม่เห็นมีเลยโดนัท นั่นเธอทำอะไรนะเธอ,อย่าบอกนะว่าจะขังฉันไว้ที่นี่ไม่นะใช่ฉันจะขังเธอไว้ที่นี่เอ่อกี่วันค่อยคิดดูอีกทีก็แล้วกันนะอยู่ให้มีความสุขละ่ะโชคดีนะแต่ถ้าเธออยากออกมาก่อนก็ลองแปลงร่างเป็นหนูดูสิจ้า <c oughs> จริงๆแล้วฉันเกลียดขี้หน้าเธอจะตาย เกลียตั้งแต่วันแรกที่ฉันแกล้งทำดีกับเธอก็เพราะฉันไม่มีเพื่อนน่ะสิยิ่งเห็นหน้าเธอฉันก็ยิ่งเกลียดมากหลายวันแล้วที่ไม่โทรหาการตุนแต่กระตุนไม่รับสายเขาจึงตัดสินใจที่จะมาหาการะตุนที่บ้านบ้านที่เขาเคยอยู่ และเขาไม่อยากจะกลับมาอีกสวัสดีครับนะเอ่อผมมาหากระตุนนะครับลูกสาวเจ้าของบ้านนี้นะครับกระตุนกระตุนไหนไม่มีนะอ๋อลูกสาวอ๋อจำได้แล้วโอ้ยเขาเลิกกันไปตั้งนานแล้วย้ายออกไปตั้งหลายปีแล้วนะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนคุณผู้หญิงจับได้ว่าคุณผู้ชายมีกิก ก็เลยโลกไปนะ่ะตอนนี้คุณผู้ชายก็แต่งงานใหม่แล้วนะเฮ้ยเจ้าชูจริงๆเลยคุณผู้ชายฉันเนี่ยนี่พ่อแต่งงานใหม่อีกแล้วหรอพ่อแต่งงานเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยทําไมเธอไม่เคยบอกฉันเลยกระตูนว่าเธอย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วนีน่าฉันขอมาส่งเธอที่บ้านเธอก็ไม่ยอมฮึม นี่ก็เป็นเวลาหลายวันแล้วที่กระตุนเธอถูกขังอยู่ที่นี่ไม่มีน้ำไม่มีอาหารเธอรู้สึกเหมือนกําลังใกล้จะตายช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเวลาผ่านไปเป็นเดือนก็ยังไม่มีใครพบกรตุนคุณเรียกผมมา มีธุระอะไรหรอฉันไม่พูดพร่ำทำเพลงหรอกนะฉันจะบอกว่าฉันท้องเพราะฉะนั้นคุณต้องแต่งงานกับฉันเข้าใจไหมค่ะไหมนี่คุณท้องจริงๆหรอโดนัทบอกผมสิคุณท้องจริงๆใช่ไหมใช่สิท้องท้องจริงๆนั่นแหละไม่เชื่อก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยไปไหมล่ะ โดนัทเธอยอมโกหกเพื่อที่จะได้แต่งงานกับไม้ถ้าอย่างนั้นคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปเลยอยากจะจัดงานยังไงก็จัดไปผมก็แค่ไปยืนแค่ง,งานแต่งคุณเท่านั้นใช่ไหมแค่นั้นก็พอค่ะถึงเวลาจะผ่านไปเป็นเดือนแล้วแต่ไม้ก็ยังไม่เลิกตามหากระตูนอยู่ เขามาที่สถานีตำรวจบ่อยๆ,ๆเพื่อถามถึงข่าวขาวของกรตูนขอโทษทีนะครับคุณป้าผมยังหาไม่เจอเลยนะครับแต่ถ้ายังไงได้เบาะแสยังไงผมจะแจ้งให้ทราบทันทีเลยนะครับนั่นคุณผู้ชายคนนั้นก็มาหาเหมือนกันมาสิครับมาคุยกันที่นี่เลยจะได้รู้เรื่อง ตอนนี้เรายังไม่ได้บาะแสไม่มีคนแจ้งหายหรือแจ้งพบศพโรงพยาบาลก็ไม่มีแต่ถ้าเราได้บาะแสเราจะแจ้งพวกคุณทั้งสองคนทันทีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับและนี่ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของแม่กาตุนกับไม้กาตุนเธอไม่เคยบอกแม่เธอเลยว่าเธอมีแฟนพ่อหนุ่ม เป็นแฟนของการ์ตุนจริงๆเหรอจ๊ะกร์ตุนไม่เคยเล่าเรื่องพ่อหนุ่มให้ฟังเลยนะ่ะพอดีน้าอยู่ต่างจังหวัดนะจะ๊ะเลิกกับพ่อเลี้ยงของกร์ตุนได้น้าก็กลับต่างจังหวัดเลยปล่อยให้กร์ตุนอยู่หอที่กรุงเทพจนเรียนจบแล้วก็ทํางานตอนนี้นะ้าคิดถึงการ์ตุนมากๆเลยไม่รู้ว่าการะตุนไปอยู่ที่ไหน พอหนุ่มได้เบากแสบอกหน้าด้วยนะจ๊ะครับคุณนะเรื่องนี้จริงๆพี่ปอกะจะให้จบในตอนนี้นะคะแต่มันมีรายละเอียดเยอะมากเรื่องมันซับซอ้อนพี่ปอพยายามที่จะย่นให้มันแบบว่ากระชับที่สุดแล้วนะคะยังไงก็จะจบใน EP ที่6แน่นอนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ EP ที่6จบแล้วนะจ๊ะโอเคขอบคุณที่ติดตามเรื่องนี้นะคะไว้เจอกันตอนจบจ้าบ๊ายบายไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งติดตามให้พี่ปอด้วยนะคะ